ดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้เราอยู่ในเกม onepice Bounty Rush เป็น EP ที่ 2 แล้วนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มเกมกันเลย โอเคนะครับ part หน้าทุกคนอยากจะให้ผมเล่นตัวละครอะไรก็บอกมาในคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปอ่านคอมเมนต์ที่น่าสนใจนะครับ ดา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  ไปรับของกันเลย สวัสดีครับทุกคน โอเคนะครับทุกๆคน เราก็เข้ามาในเกมกันที่เรียบร้อย เดี๋ยวรอผมสักแป๊บหนึ่ง ที่แรกของเจมเบอร์โช ผมมีโคตรเยอะเลยแหละ เดี๋ยวว่า โอ้ อยู่นี่นี่ ซื้อไป 10 เลย ปิดไป ชิ้นส่วนคริสตัลเข้าไป สี่ดาวไม่มี แต่สามดาวมี สามดาวไม่มี แสดงว่าเราก็มีของสองดาว ยังไงผมว่าแล้ว สี่ดาว ก็เดี๋ยวที่เราจะได้สี่ดาวมาหนึ่งตัวก็จะโคตรยากเลยนะครับทุกคน ถ้าใครสนใจเล่นเกมนี้ เดี๋ยวผมจะบอก ถ้าเกิดใครสนใจจะเล่นเกมนี้นะครับ กดไปดูตอนแรกได้เลยว่าชื่อเกมมันชื่ออะไร โอเคนะครับ รอแป๊บนึงนะครับทุกคน ปิด ปิด โอเคนะครับทุกๆคน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปเข้าลีกแบทเทิล ไปกันเลย let's go โอ้ โอ้ ด่านน้ำแข็ง ว้าว ผมจะเล่นตัวละครตัวนี้แล้วกันนะครับทุกคน ตัวนี้ ไม่รู้ฝั่งนู้นเขาจะเล่นตัวละครอะไรกันนะครับ แต่ว่าถ้าผมมองจากดูแล้วเนี่ย เราจะอยู่ฝั่งทะเล ฝั่งทีมเราจะมีผม อันนี้ตัวอะไรไม่รู้ ลูฟี่ แล้วก็ฟลามิงโก้ แชง ลูฟี่ ลูฟี่จากวีมเลส แล้วก็ตัวอะไรไม่รู้ของบิ๊กมัม โอเคนะครับทุกคน ไปกันเลย ฉากนี้จะบู๊กันเลยนะครับทุกคน ได้สักที ชิงได้หนึ่ง ผมชิงไปได้ละหนึ่งที่ easy สุดๆ อุ้ย ฝั่งนู้น โอ้โห เฮ้ย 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 ดูละ เอ๊ะ เอ๊ะ ใช้ท่า ยิงไปแล้วหนึ่ง ยิงไปแล้วหนึ่ง ชักออกไป ยิง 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 อย่า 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 เขาไม่ได้กินหรอกครับ โดนแชงเล่นงาน ไม่นะ สายโจมตีอย่างผมจะต้องตีแรงสิ แต่ทำไมผมตีไม่แรงเลย เฮ้ย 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 มันเอาเท่เพื่อน เร็วเร็ว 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 เฮ้ย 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 มันจะเอาได้แล้ว เอาเลย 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 เอาธง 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 เอาธง
ไหนบอกว่าจะอัดคลิป
เฮ้ย ผมโดนฆ่าตายอีกแล้ว ผมยังไม่รู้เลยว่าผมโดนฆ่าตายเพราะอะไร อย่า แกไม่ได้เล่นหรอกไอ้ลูฟี่ ไอ้ลูฟี่ เอาธง เอาธงก่อน เอ้ย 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 อย่า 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 ลูฟี่ อย่า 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 อย่าห้าวนะครับ อย่าห้าว ไอ้ลูฟี่ อ้าว โดนตัวเล่นอะไรเนี่ย โดนตัวบ้าอะไรเล่นอีกแล้วเนี่ย อ้าย ตายเว้ย ตายเว้ย คือมึงจะบุกมาถึงด่านผม คือยูจะบุกมาถึงด่านเราเลยใช่ไหมเนี่ย Oh my god, damn it โดนเล่นแล้ว เฮ้ย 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 อย่า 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 ใช้ผีสเกล อย่า ตัวบ้าอะไรเนี่ย ให้เพื่อนเกิดเร็วๆหน่อยสิ พวกเราโดนเล่นกันหมดแล้ว โอ้ไม่ เราถูกเล่นอีกแล้ว เราโดนแน่ เฮ้ยเพื่อนปกป้องธง ปกป้องธง ปกป้องธง ปกป้องธงให้ได้ ไปเอาธง ไปเอาธง ยา โอ้ย เราโดนเล่นงานจนได้เลยทุกคน แพ้ โอเคนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะเล่นอีกตาหนึ่งเพื่อเป็นความชัวร์นะครับทุกคน ไปกัน โอเคนะครับทุกคน รอแป๊บเดียว ลองอีกครั้ง โอเคนะครับ ไปกันเลย โอเค โอ้ แล้ว ชาลอต พร พาโรสโร สถานะปกติ เงาหลุด เงาบ้าอะไรเนี่ยพี่น้อง ก็คงไม่มีหรอกมั้ง โอกาสได้รับไอเทมแทบจะไม่ได้เลยแหละพี่น้อง ไม่เคยจะได้เลย โบนัส โบนัสอะไรอะพี่น้อง ไม่มี ผมไม่เคยจะได้โบนัสเลย นี่ ยาฮ่า เหลืออีกสองครั้ง โอกาสได้รับสีสมบัติ สายเกราะ อันนี้สายต่อย โอ้ย โอเคนะครับทุกคน เราก็ครับ มาเล่นกันเลย เราอยู่ฝั่งพระอาทิตย์ ซันจิ นามิ แล้วผมกับตัวอะไรไม่รู้ เอส อันนี้ตัวอะไรไม่รู้ แชงค์ แล้วก็ไอตัวเมื่อตะกี้ เอาธง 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 เอายึดธง ยึดธง ยึดธง ยึดธงฝั่งนู้น เอาธงฝั่งนู้นเลย ธงฝั่งนู้น เอาธงฝั่งนู้น เพื่อนไปปกป้องคนอื่น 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 เอาเข้าตรงนี้ มันจะได้ดึงยาก เฮ้ย เพิ่ม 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 มันจะได้เอายากกว่าเดิม ฝั่งนู้นคือเอาง่ายเกิน เอ้ย ฝั่งนู้นเอาง่าย เฮ้ย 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 มึงมาตอนไหน เฮ้ย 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 เอ้ย เอ้ย เหมือนจะมีคนมาเอาว่ะ เอ้ย กลับมาเป็นแชมป์เหมือนเดิมแล้ว อะไรตีเนี่ย เฮ้ย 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 ใช้ปืน ใช้สกิลปืน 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 ไม่ โอเคนะครับทุกคน เราก็เล่นตัวนี้ต่อเหมือนเดิม แกผิดพลาดแล้วแหละ เอาธงเลย ซันจิ ปกป้องฉันด้วย ย่า เฮ้ย อย่าให้มันเอาธงได้ เอาธงมันเลย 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 เอาเลย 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 เราได้สามแล้ว นำกว่ามันอีก เอาเลย เราได้แล้ว เฮ้ย เฮ้ย มันจะบุกจากด้านล่าง ลืมไปดีกว่า มันบุกจากด้านล่าง เฮ้ย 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 ไอ้พวกด้านล่างเมาโก้ อย่าคิดครับว่ามันจะได้เอาธง นี่ครับ นี่ครับ เฮ้ย เมาโก้ มาดิ มาดิ เมาโก้ เฮ้ย เอสดู เมาโก้ เอ้ย ฉลาดน้อยเกินไปมากเลยนะแกเนี่ย ฉลาดน้อยมากเกินไปนะแก ชิงตองเอได้แล้ว เอาส่วนดีเลยเพื่อน เฮ้ย ซันจิ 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 เฮ้ย ซันจิ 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 บ้าหรือเปล่า ซันจิ เฮ้ย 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 ซันจิไหนเนี่ย ซันจิ เฮ้ย ซันจิ ไม่เอา เฮ้ย เฮ้ย ซันจิ ทำไมไม่ช่วยยึดอ่ะ เฮ้ย ซันจิ โอ้โห จะนำเขาอยู่แล้ว แต่ทำไมไม่ช่วยเลยวะ โอ้โห แพ้ยับเยินแบบไม่เคยคิดเลย ว่ามันจะแพ้ยับเยินขนาดนี้ โอเคนะครับทุกคน สำหรับวันนี้คงมีเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย โอเคนะครับทุกคน แค่นี้สำหรับคลิปก็มีแค่นี้นะครับ ก็ทุกคนก็บ๊ายบายกันนะครับทุกคน ค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย บ๊ายบายนะครับทุกคน